ครับส่งงานลูกค้านะครับ ลูกค้าขอปิด 5 ต่ำนะครับ เน้นคู่นะครับ เปิดแรก 554 นะครับ คู่ 5 เปิดที่ 2 552 นะครับ คู่ 5 เปิดที่ 3 443 คู่ 4 11 เปิดที่ 4 445 คู่ 4 เปิดที่ 5 662 คู่ 6 เปิดที่ 6 445 คู่ 4 เปิดที่ 7 664 คู่ 6 เปิดที่ 8 446 คู่ 4 เปิดที่ 9 นะครับ เปิดนี้ 542 11 เปิดสุดท้าย 4 4 เอี่ยวคู่ 4 การันตีจากช่างคู่ทุกเปิดนะครับ มีคู่มี 11 ตอบโจทย์ลูกค้าปิด 5 ต่ำชุดนี้เลยครับ ช่างจัดให้นะครับ ท่านอื่นท่านใดลูกค้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางแชทนะครับ หรือจะแอดไลน์นะครับ มีลิงก์ให้แอดไลน์บนโพสต์และใต้โพสต์นะครับ กดลิงก์เพื่อแอด และอยากได้ชุดไหนสั่งมาทิ้งที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับหรือช่างจัดให้แล้วส่งไปนะครับ เบอร์โทรนะครับ 094-623-1884 นะครับ สวัสดีครับ